กีฬาเราห่างหายไปนานนะครับพี่น้าดอนฟิชชิ่ง ไปหัดแทงมาโต๊ะ 12 ทั้งนั้นเลยใช่ไหมที่ไปแทง
ไปแทงโต๊ะใหญ่มา
โต๊ะใหญ่ทั้งนั้น แล้วก็มีข่าวดีด้วยก็คือน้าดอนตอนนี้คืออะไรนะ
ออกจากโรงเรียนแล้ว
ออกจากโรงเรียนแล้วครับ
เนี่ยเป็นไงข่าวดี
เป็นไง
น้าดอนสูบบุหรี่ในโรงเรียนนะ
สูบบุหรี่ออกจากโรงเรียนเลย แล้วแม่มึงไม่ว่า หรือแม่ก็บอกโอเคไม่เป็นไรลูก ออกก็ออกเงี้ยเหรอ
ออกเลย
ย้ายโรงเรียนใหม่
อยากย้าย เขาจะ มึงจะย้ายหรือเขาจะยังไง
ทำเรื่องย้ายแล้ว
อ๋อ เคยย้ายโรงเรียนใหม่ โอ้ ชิบหาย ไปดูดบุหรี่ในโรงเรียนใช่ไหม หลายเรื่องอีก
โอ้ ไปล่อสาว
นักกีฬาอนาคตไกลนะครับพี่ เอาดู โอ้โห เฮ้ย เอาอีก เอาอีกทีดิ
คิ้วชมพู
เอาชมพู เอาชมพู
มา มา
เดี๋ยวตั้งให้มา ดอน เอา เดี๋ยวโชว์ก่อน เอา
อยากเจอน้าดอนแล้วนะ โต๊ะอะ น้าดอนทำอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ย เอา ไม่เป็นไร ขยันซ้อมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลุงหยกก็เจ็บแล้วก็แขวนไม้ไปแล้ว เราก็ต้องหานักกีฬาที่จะมาแทนแล้วตอนนี้
มา มา มา
ลุงหยกนี่ต้องรออีกประมาณ 10 ปีอะ รุ่นลูก พี่ต้นวังตอรอก่อน
เป็นร้อยอะพี่
ไม่เอา ไม่เล่น ไม่ว่าง